ปู่สนิท80เท่าไหร่ปีนี้86
86
ไปลอกตามาแล้ว
ครับเราก็นานแล้ว
ดีไหม
ไม่ดีไง
พอมากิน บีจีเอ็มซอฟเจล
นี่
ค่อยยังดีขึ้นเนาะ
ก็ดีขึ้น
มองเห็นชัดเจนแล้วตอนนี้
ไม่ชัดแต่ว่า มันก็มีเป็นไปบางมือ ที่มันจะคันเกินอะไร
หมอมันจะคันๆบางครั้งกินเข้าไปใหม่ๆน้ำตามันจะไหลบ้างก็ไม่ต้องไปตกใจนะมันจะขับฝุ่นขับอะไรในตาเราออก นี่นะฮะไปลอกตามาแล้วยังไม่ประทับใจครับ ทาน บีจีเอ็มซอฟเจล ตอนนี้มองเห็นชัดเจน วาซี่เป็นไงบ้างวาซี่เนี่ยขาเข้าไปปวดไหมขา
มันหายปวดเนี่ย
หายปวดแล้ว
เข้าเนี่ยหายปวด แต่ที่เหลือฝ่าเท้า
ฝ่าเท้าหรือฝ่าเท้าใช่ไหม หมดหรือยังขวดเดียวนั้นหมดยังขวดแรกหมดยัง
ฝ่าเท้า หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ คือว่าหมดไปขวดแรกนี่ก็คือว่าไม่ปวดขาแล้วแต่ก่อนปวดทั้งสองข้างเลยขาเนี่ย
ที่ฝ่าเท้าเนี่ยเวลาเดินมันก็ไอ้
ชา
หนังพืชมันติดอะไร
เหรอ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ก็เป็นไปจนตายอ่ะ
<laughs> แต่ว่ามันไม่ปวดก็เริ่มโอเคแล้วเนาะรู้สึกกินเข้าไปมันแล้วตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่นบ้างไหม
นี่ ชื่นดีหน่อย
สดชื่นดีหน่อยเนาะ
แต่ถือว่าไอ้ความดันนี่เลย
เท่าไหร่ความดันอ่ะ
ไม่ได้เป็นตัวตอนนี้
ถ้าไม่ไปตรวจไม่ต้องไปกังวลมันเราแข็งแรงถ้าตื่นเช้ามาเราแข็งแรงก็โอเคแล้ว
หลัง
เดี๋ยวไปตรวจก่อน
เช็คแทน โรงพยาบาลบางพีโรงพยาบาลปากน้ำไม่ต้องเสียตังค์
เราผู้สูงอายุอยู่แล้ว
หมดยาหม ดยาก็ตังค์ให้ลูกก็มา ลูกก็มันลาไม่ได้ ลาไปหัวหน้าว่า
ลาพาปู่ไปหาหมอนะ หัวหน้าคำว่าโอ้เนาะ เอาสู้ปู่เริ่มดีขึ้นแล้วไม่ปวดขาแล้วก็โอเคละ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆหมดไปขวดแรกนะฮะวาซี่